เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เวลาเราเดินลงมาในบ่อเราเพื่อเราจะตักน้ำ เราตักน้ำเพื่อเราจะรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ แต่บ่อเรามันชัน เวลาเราเดินขึ้นบางทีเราอาจจะล้มได้นะครับพอทางมันชันแบบนี้เราอาจจะลื่นล้มได้นะครับเราอาจจะเจ็บตัวได้แต่ผมมีอยู่หนึ่งวิธีที่จะแก้ไขเวลาเราลงมาตักน้ำในบ่อเราถ้าบ่อเรามันชันแบบนี้ อุปกรณ์ของเราที่จะใช้ ให้เราลงมาตักน้ำในบ่อโดยเราไม่ลื่นล้มอุปกรณ์ของผมก็มี ยางรถมอเตอร์ไซค์ครับยางนอก เราก็เอายางนอกรถมอเตอร์ไซค์ มาทำเป็นบันได เวลาเราเดินขึ้น หรือเราเดินลง เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยครับพอเรามียางเก่า ยางนอกของมอเตอร์ไซค์แบบนี้ เราก็เอาเชือกมา ไปผูกกับต้นไม้ หรือเราไม่มีต้นไม้เราก็เอาไม้หลักปักแล้วเราก็เอาเชือกเราผูกกับหลักก็ได้ครับแล้วก็ผูก ติด กับยางนอกรถมอเตอร์ไซค์เราเลย พอเราผูกได้แบบนี้แล้วเราก็เอายางนอกรถมอเตอร์ไซค์เราผูกต่อๆกัน ผมก็ผูก ยางนอกมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะครับ ผมใช้ยางนอกมอเตอร์ไซค์ทำเป็นบันได เวลาเราเดินขึ้นบ่อ เราก็ได้เดินขึ้นบ่อได้แบบง่ายๆนะครับ เราก็ตักน้ำ จากที่บ่อเลยนะครับ พอเราตักน้ำได้แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นไป รดน้ำต้นไม้ข้างบน เราก็เดินขึ้นได้แบบง่ายๆเห็นไหมครับ เราก็มารดน้ำต้นไม้ต้นนี้ ได้เลย ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ